เคยรู้สึกกันไหมครับว่าความสัมพันธ์ที่มันเคยมีสีสันสดใสมากๆเนี่ย อยู่มาวันหนึ่งมันกลับเงียบสงัดลงไปเลย ทั้งๆที่เราก็ยังอยู่ด้วยกันทุกวันนะ นี่แหละครับ คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่มันเจ็บปวดมากๆ จากการเป็นคนรักสู่การเป็นแค่รูมเมท
ผมว่าประโยคนี้น่าจะอธิบายสถานการณ์ทั้งหมดได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เราไม่ได้เลิกกัน แต่เราก็ไม่ได้รักกันเหมือนเดิม โอ้โห มันคือพื้นที่สีเทาๆที่แบบอึดอัดสุดๆเลยนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คู่กำลังเผชิญหน้าอยู่แบบเงียบ ๆ ด้วย
คำว่ารูมเมทในที่นี้นะครับ คือมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การอยู่บ้านเดียวกันเยอะเลย มันคือสถานะที่เราต้องยอมรับความจริงอันเจ็บปวดว่า ถึงตัวเราจะอยู่ใกล้กันแค่ไหนก็ตามนะ แต่หัวใจนี่สิ มันห่างกันไปไกลมาก ไกลจนแบบสัมผัสกันไม่ได้อีกแล้ว
และเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการเป็นรูมเมทมันถึงเจ็บปวดได้มากกว่าการเป็นแฟนเก่าซะอีก ก็เพราะว่าการเป็นแฟนเก่าเนี่ยมันคือการจบที่ชัดเจนไงครับ แยกย้ายกันไป แต่การเป็นรูมเมทเนี่ยมันคือการตอกย้ำความสูญเสียทุกๆวัน ทุกครั้งที่ลืมตาตื่นมาและเจอหน้ากัน การมีอยู่ของเขากลายเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยว่า ความรักที่เคยมี ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้ว
เราอาจจะยังนอนเตียงเดียวกันใช้พื้นที่ในบ้านเดียวกัน แต่โลกในใจของเราเนี่ยมันอยู่กันคนละฝั่งไปแล้ว เหมือนมีกำแพงใสๆที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ตรงกลาง และความใกล้ชิดทางกายภาพเนี่ยแหละครับ ที่มันยิ่งทำให้ความห่างเหินทางใจ มันชัดเจนแล้วก็เจ็บปวดมากขึ้นไปอีก
แล้วมันเหลืออะไรที่ยังทำกันอยู่บ้างล่ะ ก็การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไงครับ เป็นไงบ้าง กินข้าวยัง คำถามพวกนี้มันกลายเป็นแค่กิจวัตรประจำวันที่ไร้ความรู้สึกไปแล้ว เป็นเหมือนกลไกอัตโนมัติของความสัมพันธ์ที่มันเคยมีชีวิตชีวา
มันไม่ใช่แค่บทสนทนานะครับที่เปลี่ยนไป คือความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนถูกเปลี่ยนสภาพไปสู่การเป็นเหมือนเป็น partner ทางธุรกิจกันไปละ เรายังมีความรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้แหละที่กลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกเราไว้ในทางปฏิบัติ ไม่ใช่ทางอารมณ์อีกต่อไปแล้ว
และบางทีนะ ไอสิ่งที่มันเจ็บปวดที่สุด อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆแบบนี้แหละครับ การที่ยังรู้ว่าอีกฝ่ายชอบกินอะไรเนี่ย เมื่อก่อนมันคือสัญลักษณ์ของความรักความใส่ใจใช่ไหมครับ แต่วันนี้มันเป็นแค่ข้อมูลแห้งๆ ในความทรงจำที่ไม่ได้นำไปสู่การกระทำที่มันเปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกอีกแล้ว
ใช่ เราอาจจะยังรู้เรื่องผิวเผินของกันและกัน แต่คำถามที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ครับ เรายังรู้ไหมว่าวันนี้เขาเหนื่อยกับเรื่องอะไรมา หรือแอบไปร้องไห้เพราะอะไร การสูญเสียการเข้าถึงโลกข้างในของอีกฝ่ายนี่แหละครับ คือรอยร้าวที่ใหญ่ที่สุดของความสัมพันธ์เลย
สิ่งสำคัญเลยก็คือ สภาวะแบบนี้มันไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันรุนแรงนะ ไม่ได้มาจากความโกรธหรือความเกลียดชังอะไรเลย แต่มันคือการยอมแพ้แบบเงียบๆครับ เหมือนแบตเตอรี่ที่มันค่อยๆ หมดพลังงานลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่เหลือแรงที่จะพยายามอีกต่อไปแล้ว
ความเงียบระหว่างคนสองคน ว่ากันว่ามันดังกว่าเสียงทะเลาะกันซะอีกนะ เพราะอะไรเนี่ยเหรอครับ ก็เพราะว่าอย่างน้อยการทะเลาะกันเนี่ยมันแปลว่าเรายังแคร์กันอยู่ไง ยังมีบางอย่างที่อยากจะสู้เพื่อมัน แต่ความเงียบเนี่ยสิ มันคือสัญญาณของการยอมรับแล้วว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วจริง ๆ
คือพอเราโตขึ้นมาเนี่ย การเลิกลามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นอีกต่อไปละ มันมีเรื่องบ้าน เรื่องรถ สัตว์เลี้ยง แล้วก็ภาระต่างๆ ที่สร้างมาด้วยกันเต็มไปหมด ดังนั้นการสิ้นสุดมันเลยไม่ได้หมายถึงการเดินจากไปเสมอไป แต่มันคือการเปลี่ยนสถานะไปเป็นอย่างอื่นแทน
ดังนั้นนะครับ การสิ้นสุดในรูปแบบนี้เนี่ย มันเลยไม่ใช่เหตุการณ์ แต่มันคือสภาวะ คือการใช้ชีวิตไปวันๆด้วยกัน โดยที่หัวใจข้างในเนี่ยมันว่างเปล่าไปนานแล้ว
ลองดูการเดินทางที่น่าเศร้านี้สิครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นคนรักที่เต็มไปด้วยความรู้สึก มันค่อยๆ จางหายไปสู่การอยู่ร่วมกันเพราะความเคยชิน และสุดท้ายก็กลายเป็นแค่รูมเมทที่ผูกพันกันไว้ด้วยภาระ ไม่ใช่ด้วยหัวใจอีกต่อไป
บางทีความรักมันอาจจะไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ มันอาจจะแค่เปลี่ยนสถานะไป จากความรักที่เคยร้อนแรง กลายเป็นความผูกพันที่มันเย็นชา หรืออาจจะเป็นแค่ความทรงจำที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ การอยู่ร่วมกันในสภาพแบบนี้ มันยังเรียกว่าความสัมพันธ์ได้จริง ๆ หรือเปล่า